สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไง เรียกได้ว่าโปรเจกต์นี้อาจจะเป็นโปรเจกต์แรกเลยมั้งของกองทัพที่น่าจะเริ่มก่อน
ค่ะ
นะคะยังไงคะไปมา
ค่ะซีรีส์ของเรานะคะ ชื่อซีรีส์ใต้เงารักค่ะ เป็น microseries นะคะ หญิงหญิงเป็น girl love นะคะลอง
เรื่องที่สามของกองทัพเนาะ
เรื่องที่ 3ค่ะ
ใช
แต่ว่าเป็น
่
girl love เรื่องที่2
อ่าอืม
รองจาก Apple นะคะ ใช่
แอบกระซิบ
แต่อาจจะเป็นเรื่องแรกที่เปิดในของปีหน้าเลย
อ่า ที่ on ในปีหน้าเลยอ่า
ใช่
ใช่
หรือว่าจะปีนี้นะ
เอ้ยพ่อบอกว่าปีหน้า
หรอ
เลย
ยังไงสิ
มันรีบอ่ะมันรีบ
เป็นยังไงจากการทำผลงานดีๆใน Your Apple
เออ
จ้ะ
ก็นำมาสู่เรื่องนี้ไงคะปลายฟ้า
ก็ขอบอกตรงนี้ไว้ว่าอะไรที่ไม่เคยได้เห็นก็จะได้เห็นนะคะ
อ่า อะไรใหม่ๆก็ไม่คิดว่าซีนนั้นจะเป็นซีนที่ทำให้ทุกคนว่า
อะไรใหม่ๆในเรื่องนี้
มันประจักษ์ขึ้นมา
เออ
เพราะต้องบอกก่อนว่าเคยให้สัมไปว่าอันนั้นคือครั้งแรก
เออ
ค่ะ
ครั้งเดียวขายครั้งเดียวและครั้งแรกมันก็เลยเหมือนกันเป็นว่าแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย <laughs> ใช่ใช่
เรียกได้ว่าผลงานทำได้ดีจนมาถึงตอนนี้แต่ว่ารอบนี้มันกลับมามันจะมามีความดราม่านะ
จ้ะ อ่าใช่
ว่า
มันก็เป็นอะไรใหม่ๆไงแม่ ก็เป็นอะไรที่แบบ <laughs> เราก็ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนใช่
ปกติเรา rom-com ใช่ไหมแต่พออันนี้เป็นแบบดราม่าจ๋าเลยจากที่อ่านแบบว่าทรีทเมนต์มาคร่าวๆก็รู้สึกว่าแบบมัน ถึงมันจะเป็นไมโครสั้นๆแต่จะบอกเลยว่าเนื้อเรื่องเข้มข้นมากๆเลยค่ะใช่
แต่ป่าเขาก็ให้ลองมือจาก Apple มาแล้วไง
อ่านิดๆหน่อยๆดราม่านิดๆหน่อยๆแต่อันนี้คือแบบ
ครั้งนี้ก็ถือว่า ใช่ ได้ลองลงสนามของจริงแล้ว
อืมดราม่าแบบจริง
แล้วก็ครั้งนี้เราก็พาเพื่อนมาอีก2คนด้วย
เป็นไงคะกันกับโดหลังจากบอกว่ามันมีความกลิ่นของเรามาตั้งแต่ Doctor's Mine แต่ตอนนี้ก็คือรอบนี้ก็คือมันเจอกันแบบจริงจัง
ใช่ ก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นการเข้าคู่ที่เข้มข้นกว่าเดิมเพราะทุกทีเราจะมาแบบแค่แบบสามสี่ซีนมาแวบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าก็งานนี้มันเป็นโอกาสที่ทำให้หนูกับโดเนี่ยได้เข้าคู่กันมากขึ้นเราได้รู้จักอะไรกันมากขึ้นนะคะแล้ว
ๆอ่า แวบๆอืม
ใช่ค่ะ
ก็แบบ รู้สึกว่าก็ยังดีใจอยู่เหมือนกันที่ยังได้ทำงานร่วมกับเพื่อนๆด้วยแล้วก็
ใช่ใช่
ด้วยจากตัวเนื้อเรื่องแล้วเนาะเราก็ยังมีโดกับกันก็ยังแทรกอยู่ในเรื่องกันแบบเล็กๆน้อยๆ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่
โดนัทเป็นยังไงบ้างคะ
ก็อย่างแรกเลยนะคะ ยังไงก็ ตื่นเต้นอยู่ดีแล้วก็ดีใจที่ได้มาแสดงกับเพื่อนๆด้วยแล้วก็ขาดไม่ได้เลย
อืม
partner หนู
อืม
ต้องอยู่ด้วยกันตลอดไป
โอ้ยตลอดไปด้วย
ใช่ ตลอดไปเท่านั้น
นี่
ใช่แล้วก็ครั้งแรกที่ได้อ่านเนื้อเรื่องที่พ่อกับแม่ได้ให้ดูนะคะก็รู้สึก เกรงๆนิดนึงเพราะว่าดราม่าก็ได้เล่นมาแล้วจาก Doctor's Mine นะคะใช่แล้วพอมาเรื่องนี้ใต้เงารัก
อ่า
ดราม่ากว่าเดิมอีกใช่ค่ะ
ดราม่าดราม่ากว่าเดิมก็ จะต้องทำการบ้านให้มากกว่านี้ค่ะต้อง เดินไปเรื่อยๆทำการบ้านคอยเรียนรู้จะทำเรื่องนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็เรื่องต่อๆไปให้ดีที่สุดค่ะ
อ่า
อ่ะเรียกได้ว่ากองทัพก็อะไรใหม่ๆเนอะคู่เราก็ถือว่าเป็นความใหม่ที่สุดของ
ใช
วงการ
่
ใช
เลย
่
ยังไงคะพอการมาเจอกันครั้งนี้แบบที่แบบจริงๆเราก็ได้ทำงานด้วยกันมาสักพักหนึ่งแล้วกันเป็นยังไง
สำหรับหนูหนูรู้สึกว่าแบบประทับใจในความตั้งใจของโดนัทตั้งแต่แบบ Doctor's Mine แล้วเพราะว่าแบบตอนทุกเย็นเราก็จะแบบมา work บทด้วยกันบ่อยๆอะค่ะแล้วรู้สึกว่าถึงแม้มันจะมี เรื่องอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าถูกเลื่อนไปก่อนแต่สุดท้ายแล้วอะคือ มันก็ถือว่า
คู่กันแล้วอะเนาะมันก็ต้อง
ใช่มันถือคู่กันแล้วเราก็ต้องไปด้วยกันต่อเนาะ
อ่
ใช่
ถึงเราจะได้เป็นคู่รองแต่ว่าโอเคมันเป็นโอกาสที่ทำให้เราแบบได้รู้จักกันมากขึ้นแล้วรู้สึกว่า
า
ใช่ค่ะ
แบบ เราก็รู้สึกว่าเราก็ยังคาดหวังกับคนนี้แล้วเรารู้สึกว่าเราก็อยากเป็นกันและกันตลอดไปประมาณนี้ค่ะ
อาโดนัทล่ะคะ
ต้องพูดยังไงอะ
มันตื่นเต้นนะมันตื้นตันอะเนาะ
ใช่มันตื่นเต้น
จริงมือสั่นตัวสั่นหมด
แต่ว่าตื่นเต้นจริงนะเขาจะ
ใช่มันตื่น
แล้ว
หันแบบมาสะกิดตลอดอุ๊ยตื่นเต้นมาก
ใช่
ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก
เลยเนี่ยอะไรอย่างงี้ใช่ใช่
ตื่นเต้นตลอดแบบกลัว กลัวเลยกลัวตัวเองจะทำไม่ดีกลัวจะทำแบบทำไม่ดีกลัวเพื่อนจะแบบไอ้นี่ไปด้วยนอยไปด้วย
เอ้ยไม่มีเลยค่ะเราแบบว่า
ใช
เห็นเขาป่ระมาณเขาตั้งใจทุกครั้งนะ
ไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ
ใช
คะที่มาทำงานเขา
่
ขอบคุณค่ะ
ตั้งใจมาก
จริงค่ะ
ตั้งใจมากๆค่ะเพราะว่า
เราแบบทีมเวิร์ก my teamwork
ใช่
ใช่อยากทำให้มันดีที่สุดแล้วก็เต็มที่ตลอดแล้วก็ขอบคุณกันกันด้วยที่แบบคอย support คอยสอนการแสดงคอยบอกตลอดว่า การแสดงอย่างนี้ต้องทำอะไรยังไง การเข้าใจตัวละครให้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ต้องขอบคุณ partner คือให้กำลังใจกันตลอด
ไม่หรอกมันคือ
มันคือการเรียนรู
ใช
การเรียน้รู้ partner ก็ไม่ได้เก่งแต่ว่าก็อยากเดินไปด้วยกันนี่แหละ
่ ค่ะ
อ่ะปลายฟ้า-บีเบลล่ะมันแสดงศักยภาพเลยว่าถึงเราจะจิ๋วที่สุดในค่ายแหละเราก็ไม่แพ้ใครนะ
ก็ต้องบอกก่อนว่าได้ฉายาว่าเป็นคู่เสมอ
เป็นคู่เสมอ
ของ
เออยังไง
เป็นเด็กจิ๋วของแก๊ง
ทุกวันนี้โดนบูลลี่ค่ะโดนบูลลี่จะเดินไปไหนมาไหนก็จะเมิร์ฟสองตัวไปไหนอะ
เออ
อะยังไงคะยังไงคะ
ยังไงศักยภาพของเรามันก็ไม่จิ๋วอย่างที่เขาว่านะ
ค่ะก็อย่างที่ว่านะคะอะไรที่ไม่เคยได้เห็นก็จะได้เห็นในเรื่องนี้
อ่า ยังไงคะได้เห็นเลยคะ
ก็ต้องรอดูสิคะ
อ๋อ
คุณพอ spoil character คุณได้ไหมหรือคุณ spoil
character นะคะ ต้องบอกตรงนี้ว่าปรายฟ้ารับบทเป็นพิมพ์ฉัตร พิมพ์ฉัตรก็คือเขาจะนิ่งๆ
นิ่ง
ซึ่งมันตรงข้ามกับเราเลยนะ
เอ้าหนูอาจจะมีมุมนิ่งๆก็ได้แม่
เออ
แล้วยังไงต่อคะ
ทุกคนก็ลองดูสิคะนิ่งหรือเปล่า
เออแล้วเบลล่ะคะ
ก็ เขาก็จะนิ่งๆเขาก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่เขาเป็นลูกพญานาคหมื่น
เอ เราก็มาลูกพญานาหมื่นนะ
เขาเป็นลูกพญานาคหมื่นเขาร่ำรวยค่ะ
อู้คนร่ำรวย
เป็นประธานบริษัทนะคะ
โอ้ย
เอา
ประธานบริษัท
นะคะ
ดูแต่งตัววันนี้รวยแล้วนะคะ
ได้รับมรดกเป็นประธานบริษัท
รับมรดกใช่
เรามรดกโอเคค่ะอ่ะแล้วแกมีเบลของเรามันจะเป็นยังไง
ก่อนอื่นก็ต้องแบบว่าขอฝากเนื้อฝากตัวก่อนเลยค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่เราได้แบบว่าเป็นเมนหลักของเรื่องก็รู้สึกว่าประหม่า บอกกับฟ้าตลอดแบบจนจะร้องไห้ว่าแบบตื่นเต้นมากๆมันรู้สึกว่า ตอนเนี้ยเราเป็นผู้นำ
อืม
ของเพื่อนๆเหมือนเราจะต้องแบบว่าพาเพื่อนๆไปให้ถึงฝั่งฝันให้ได้
ก่อนจะนำเพื่อน นำตัวเราบอกเอง
อ๋อโอเคโอเค
ไม่เราต้องผ่านกันไปได้
ก็
อ่า
ใช่เราสี่คนเราต้องไปด้วยกันก็ต้อง
อ่าใช่
จริงไปด้วยกันไปได้ไกล
แบบว่า ใช่
ลงเรือลำเดียวกันแล้วเว้ยทุกคน
รอบนี้เขาเป็นประธานบริษัทเราคุณเป็นอะไร
ก็ หนูเหรอเป็นนักศึกษาค่ะ
อ่า
เออไม่ไกลตัวเราสิรอบนี้
ไม่ไกล
มันมี แล้วมันมีอีกอย่างหนึ่งที่เขาเป็นเขาควบสองอาชีพนะคะในเรื่อง
เออ
เป็นไรคะ
เป็นแม่บ้าน
เอ้ย
เฮ้ย spoil ไปหรือเปล่าเฮ้ย
เซอร์ไพรส์ไหม
spoil ละ
เฮ้ย
spoil เป็นเปล่า
สบายมากคุณนะ
เขาบอกพูดได้เขาบอกพูดได้หนูขออนุญาตเขาแล้ว
นี่นี่หน่อยหน่อยละกันก็นั่นแหละค่ะก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะพวกหนูก็
นิดนิดหน่อยหน่อยนิดหน่อย
ยังเจนสนาม เขาเรียกว่าอะไรนะ
ยังไม่ค่อย
ยังใหม่กับสนามนี้อยู่มากแต่ก็ตั้งใจมากๆจริงๆค่ะที่จะทำซีรีส์เรื่องนี้ออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ
อันนี้เขาเป็นประธานบริษัทเป็นนักศึกษาเป็นแม่บ้านแล้วของคุณเป็นอะไรคะตรงนั้น
รับบทในชีวิตจริงเลยค่ะในชีวิตจริงตอนนี้
ว่า
นั่น
เป็นคน
นิ
คือ
สวย
ชาคือเด็กฝึกงาน
อ่าเด็กฝึกงานคุ้น่
ใช แล้วก็ character เป็น character ของตัวเองเลยค่ะ character เรื่องนี้น่ารักสดใสแต่มีเพิ่มมาหน่อยก็คือ เป็นคนที่รักเพื่อนมาก
ๆนี่
และปกป้องเพื่อนจะไม่ยอมให้ใครมาด่าเพื่อน
เอ้ย
นี่
ใครดีมาดีกลับ
อ่
อย่า
ถ้า
า
ให้รู้นะใครอ่ะ
สมมุติว่าโดนดุมาปุ๊บฉันเถียง
เออตัวแรงนะตัวแรง
อย่าง
อย่าให้รู้
นะ
นี้เลยก็แบบ
นะใครด่า
จงจือๆเอาไว
เออ้ละกันละคะรอบนี้
เออ
ละกันละกัน็
ก ได้รับบทเป็นตีท่าค่ะก็ยังได้รับบทเป็นนางวีนอยู่เหมือนเดิม ใช่ค่ะ
ติดวีนติดไหล
เป็นนางวีนอยู่เหมือนเดิมก็ยังจะเป็นอีเนตตี้คนเดิมอยู่ประมาณนั้นค่ะก็เป็นเพื่อนสนิทของพิมพ์ฉัตรค่ะก็เป็นแบ่บ
เออ นี
เด็กทำงานให้กับบริษัทของพิมพ์ฉัตรเราก็เป็นลูกน้องแกเนาะใช่
เป็นเลขาเหรอคะเนี่ย
หนูบอกแล้วหนูรวย
เป็นลูกน้องไม่พอเป็นเพื่อนสนิทกันด้วยนี
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่เลขาใช่ไหมคะ
่
อ่ะก็ต้องไปรอดู
เฮ้ย
รอดู
เราไปรอ
ดู
ก่อน
นะ
อ่านั้นให้ประธานบริษัทฝากหน่อยสิเรื่องเรา
จ้ะ ก็ฝากถึงพนักงานบริษัททุกๆคนนะคะว่าเวลามาทำงานไม่ใช่
อาจจะยัง
อาจจะยัง
อาจจะยังค่ะ
โอเคค่ะ ฝากซีรีส์นะคะ microseries จากกองทัพโปรดักชั่นค่ะ เรื่องใต้เงารักนะคะ เป็นซีรีส์ไมโครนะคะ ลองจาก Apple My Love เอ้ย Apple Your Love
You are Apple
Your Apple
Go Apple
ไปแล้วค่ะ
เอาใหม่นะคะ ไลน์นะคะ
หนึ่งสองสาม
รบกวนมาทำบริษัทไม่บอกชื่อผิดนะคะ
เป็นซีรีส์ยูริ
โอเคค่ะ ฝากซีรีส์ยูรีนะคะ ของกองทัพโปรดักชันค่ะ เป็น microseries นะคะ เรื่องใต้เงารักนะคะ เป็น microseries รองจากเรื่อง You Apple นะคะ แล้วก็ เราก็ออกจากร่มเงาออมโฟกแล้วนะคะ ตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ออมโฟกได้ส่งพวกเราลอยทะเลไปแล้ว เลี้ยงมากับมือนะคะ เลี้ยงมากับมือ
ถูกค่ะ
อ่า ฝากแฟนๆเนอะต้นปีนี้
คิดถึง จากต้นปีนี้นะคะ ต้นปี 2026 ที่จะถึงนะคะ
มาก่อนเพื่อนแน่นอน
เจอพวกเราแน่
ก่อนเพื่อนแน่นอนมา
เจอ
ถ
เลยล่ะ
แน่
ูก Happy New Year ปุ๊บ on เลย
โอเค
ใช
ประมาณ
่
ได้เลยขอบคุณค่ะ
นั้น
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเราลงแบบไฮดรอลิกปะเราลงแบบไฮดรอลิกปะ
ได้
ไปดู
แบบหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
สองสาม